บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม สติปัฏฐาน ตั้งสติ จนสติปรากฏ ในกายเวทนาจิตธรรม ย่อมเป็น เอกายนมรรค คือทางไปอันเอก ทางไปอันเดียว เพื่อความบริสุทธิ์ ของสัตว์ทั้งหลาย คือของผู้ปฏิบัติ ทั้งปวง ดังที่ พระพุทธองค์ ได้ตรัสแสดงไว้ และ ได้ทรงจำแนก แจกธรรม ในทุกๆหมวด ไว้ หลายข้อหลายประการ สำหรับ ให้เหมาะ แก่ ชั้นของผู้ปฏิบัติ จริตอัธยาศัย ของผู้ปฏิบัติ ซึ่ง จะเลือก ยกเอา ข้อใดข้อหนึ่งขึ้นเป็นอารมณ์ ในการปฏิบัติ ก็ย่อมได้ทั้งสิ้น และ อันทุกๆคนนั้น ย่อมมีจริตอัธยาศัย เนื่องด้วย ราคะโทสะโมหะ อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้น จะฝึกปฏิบัติ ไว้ หลายๆข้อ ก็ย่อมเป็นการดี ดังเช่น ฝึกหัดปฏิบัติ ในข้อ ให้กำหนดลมหายใจเข้าออก ฝึกหัดปฏิบัติ ทำความรู้ ในอิริยาบถทั้งสี่ และในอิริยาบถ เล็กน้อยทั้งหลาย หัด กำหนดพิจารณา กายนี้ ว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ สามสิบเอ็ด หรือสามสิบสองอาการ และฝึกปฏิบัติ กำหนดธาตุทั้งสี่ ดังที่ได้ตรัสสอนไว้ ในวันนี้ จะได้ แสดงอธิบาย วิธีกำหนดพิจารณา แยกธาตุ ทั้งสี่ ที่ตรัสสอนเอาไว้ ในข้อว่าด้วย กล่าวคือ กายนี้ ย่อม เป็นที่ยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา จึงปรากฏ สัตตสัญญา อัตตสัญญา ความสำคัญหมาย ว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อยู่ในกายนี้ ฉะนั้น จึงได้ตรัสสอน ให้พิจารณาแยกกายนี้ออกไป เป็นธาตุทั้งสี่ คือ ส่วนที่แข็งแข็ง ก็เรียกว่าปฐวีธาตุธาตุดิน ส่วนที่ เหลวไหลเอิบอาบ ก็เรียกว่าอาโปธาตุธาตุน้ำ ส่วนที่ อบอุ่น ก็เรียกว่าเตโชธาตุธาตุไฟ ส่วนที่พัดไหว ก็เรียกว่า วายโยธาตุธาตุลม และ ในหลายพระสูตร ที่ได้ทรงแสดง วิธีพิจารณา แยกธาตุนี้ ไว้ อย่างพิสดาร คือได้ตรัสสอน ให้พิจารณา อาการทั้งหลายในกายนี้ ส่วนที่แข็งแข็ง ก็เป็นธาตุดินเป็นต้น และ ได้ตรัสแนะนำ ให้พิจารณาว่าส่วนใดบ้าง เป็นส่วนที่แข็งแข็งเป็นต้น บรรดามีในกายนี้ ดังที่ ได้ตรัสสอนเอาไว้ ให้พิจารณา จำแนกออกไป ดังนี้ ส่วนที่แข็งแข็ง บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ คือ เกสาผม โลมาขน นักขาเล็บ ดันตาฟัน ตะโจหนัง มังสังเนื้อ นหารูเอ็น อัฐิกระดูก อัฐิมินยังเยื่อในกระดูก วักกังไต หะเดยังหัวใจ ยักกนังตับ กิโลมกังพังผืด ปิหกังม้าม ปภาสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะกุนังสายรัดไส้ อุรริยังอาหารใหม่ กรีสังอาหารเก่า และ ได้มีเติมอีกหนึ่ง คือมัทธเกมัทธลุงกัง ขมองในขมองศีรษะ ก็รวมเป็นยี่สิบ อาการ และ อาการอื่นใด อันเป็นส่วนที่แข็งแข็ง ซึ่งมีอยู่ในกายนี้ ก็เรียมก็รวมเรียกว่า ปฐปฐวีธาตุ ธาตุดินทั้งหมด อันหนึ่ง ส่วนที่เอิบอาบเหลวไหล บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ คือปิดตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลด ปุบโบน้ำหนองน้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด เสโดน้ำเหงื่อ เมโดมันข้น อัสสุน้ำตา วสามันเหลว เคโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ละสิกาไขข้อ มุตตังมูด และ สิ่งอื่น บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ อันเป็นของเอิบอาบเหลวไหล ก็รวมเรียกว่า อาโปธาตุ ธาตุน้ำ อันหนึ่ง ส่วนที่ อบอุ่น ที่ร้อน บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ กล่าวคือ เยนะสันตัปปติ ไฟที่ ทำร่างกายให้อบอุ่น เยนะจิริยติ ไฟที่ ทำให้ร่างกาย แก่ชำรุดทรุดโทรม เยนะปริไดหติ ไฟที่ทำให้ร่างกายเร่าร้อน เยนะ อสิตะปีตะขายตะสายตังสัมมาปรินามังกัจจติ ไฟที่ ทำให้ อาหาร ที่กิน ที่ดื่มที่เคี้ยวที่ลิ้ม ถึงความย่อยไป ได้โดยชอบ และ ส่วนที่อบอุ่น ที่ร้อนอื่น บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ ก็รวมเรียกว่า เตโชธาตุ ธาตุไฟ อันหนึ่งส่วนที่พัดไหว บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ ก็คือ อุทธังกมาวาตา ลมที่พัดขึ้นเบื้องบน อโทกมาวาตา ลมที่พัดลงเบื้องต่ำ อุทิสยาวาตา ลมที่ อยู่ในท้อง กฏฐสยาวาตา ลมที่อยู่ในไส้ หรือในกระเพาะอาหาร อังกะมังกา นุสาริโนวาตา ลมที่พัด ไปในอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลาย อัสสาโส ลมหายใจเข้า ปัสสาโส ลมหายใจออก และ สิ่งที่พัดไหวอื่นใด บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ ก็รวมเรียกว่า วายโยธาตุธาตุลม ในพระสูตรนี้ ได้แสดงธาตุไว้สี่ดังนี้ แต่ในพระสูตรอื่น ได้มีแสดงเพิ่มไว้ อีกหนึ่ง คืออากาศธาตุธาตุอกอากาศ ได้แก่ช่องว่าง กล่าวคือ บรรดาช่องว่าง บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ คือกันนัตฉิดดัง ช่องหู นาสัตฉิดดัง ช่องจมูก มุขดวารัง ช่องปาก เยนะจะอสิตะปีตะขายิตัง สายิตัง อัจโช หรติ ช่องที่ กลืน อาหารที่ กินที่ดื่ม ที่เคี้ยวที่ลิ้มลงไป ยัตถจะอสิตะปีกะปีตะขายิตะสายิตัง สันติทติ ช่องที่ อาหาร ที่กิน ที่ดื่มที่เคี้ยวที่ลิ้ม ตั้งอยู่ เยนะจะอสิตะปีกะขายิตะสายิตังอโทภากานิคมติ ช่องที่ อาหารเก่า ออกไปในภายล่าง และ ช่องว่างอื่นใด บรรดาที่มีอยู่ในกายนี้ทั้งสิ้น ก็รวมเรียกว่าอากาศธาตุธาตุอากาศ ตรัสสอน ให้พิจารณาแยกกายนี้ ออกเป็นธาตุทั้งสี่ หรือธาตุทั้งห้า เมื่อเป็นดังนี้ ธาตุสัญญา ความ สำคัญหมายว่าธาตุ จะบังเกิดขึ้น สัตตสัญญา อัตตสัญญา ความสำคัญหมาย ว่าสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็จะ หายไป ท่านแสดงว่า ธาตุกรรมฐานนี้ เป็นเครื่องกำจัดนิวรณ์ ข้อวิจิกิจฉา คือความเคลือบแคลงสงสัย อันวิจิกิจฉา คือความเคลือบแคลงสงสัยนั้น ย่อม มีมูลฐาน ตั้งอยู่ บนตัวเราของเรา และเมื่อ มีตัวเราของเรา ก็ย่อมจะมีความเคลือบแคลงสงสัย ในตัวเราของเรา ในอดีตบ้าง ในอนาคตบ้าง ในปัจจุบันบ้าง ฉะนั้น ตัวเราของเรานี้เอง จึงเป็นที่ตั้งแห่งความเคลือบแคลงสงสัยทั้งหลาย เป็นส่วนมาก หรือเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นนิวรณ์ และ ตัวเราของเรานี้ ก็ตั้งขึ้นที่กายนี้นั่นเอง กล่าวคือ ยึดถือกายนี้ ว่าเป็นตัวเราของเรา ก็คือยึดถือว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานั่นเอง และโดยเฉพาะก็คือเป็นตัวเราของเรา ฉะนั้น เมื่อมาพิจารณา แยกธาตุออกไปเสีย ว่าโดยที่แท้แล้ว ความที่ สำคัญหมายยึดถือว่าเป็นก้อนเป็นแท่ง จนถึงเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ สำคัญมั่นหมาย ว่าเป็นตัวเราของเรานั่น หาได้มีไม่ มีสักแต่ว่าธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม และธาตุอากาศ ทั้งห้านี้เท่านั้น และเมื่อ ธาตุทั้งห้านี้ ประกอบกันอยู่ ชีวิตก็ย่อมตั้งอยู่ และเมื่อชีวิตตั้งอยู่ จึงหายใจเข้าหายใจออกได้ เดินยืนนั่งนอนได้ และ ก้าวไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง เป็นต้นได้ อาการทั้งหลาย ในร่างกาย คือผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ต่างก็ปฏิบัติหน้าที่ ของตนของตน และยังดำรงอยู่ แต่เมื่อ ธาตุที่ประกอบกันเข้า เป็นกายอันนี้แตกสลาย ดังที่ปรากฏ ดับลม ลมหายใจเข้าออกนั้นหายใจเข้าแล้วไม่ออกหายใจออกแล้วไม่เข้า ขาดสันตติคือความสืบต่อ ดับลม เมื่อความดับลมปรากฏขึ้น ธาตุไฟก็ดับ เมื่อธาตุไฟดับ ธาตุน้ำธาตุดิน ก็เริ่มเน่าเปื่อย เหือดแห้ง เสื่อมสลายไป เพราะฉะนั้น ความสิ้นชีวิตก็ปรากฏ และเมื่อความสิ้นชีวิตปรากฏ ร่างกายนี้ ที่เป็นร่างกายที่มีชีวิต ก็กลายเป็นศพ และศพนั้น เมื่อเป็นศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า ดังดังในสมัยโบราณ เมื่อพิจารณาดู หรือเมื่อนึกดูถึงสภาพของศพ ก็ย่อมจะปรากฏว่า เมื่อเป็นศพที่ ตายวันหนึ่งสองวันสามวัน ก็ย่อมจะมีสีเขียว น่าเกลียด และ จะมีสัตว์ต่างๆมา จิก มากัดกิน และดังนี้ ก็จะเป็นศพที่ เป็นโครงร่างกระดูก มีเนื้อเหลือติดอยู่ มีเส้นเอ็น รึงรัด และเมื่อ ปล่อยทิ้งไปยิ่งไปกว่านี้ ก็จะ ไม่มีเนื้อเหลือ แต่ยังเป็นโครงร่างกระดูก ที่มีเส้นเอ็นรึงรัด และต่อจากนั้น เส้นเอ็นที่รึงรัด ก็จะ หมดไป เน่าเปื่อยไป โครงกระดูกที่ประกอบกันอยู่นั่น ก็จะ เริ่มกระจัดกระจาย กระดูกขาก็จะไปทางหนึ่ง กระดูกแขนกระดูกตัวกระดูกบั้นเอวกระดูกซี่โครง กระดูกบ่ากระดูกคอ ฟันศีรษะก็จะไปทางหนึ่ง จึงกลายเป็น กระดูกหรือเป็นอัฐิ ที่มีสีขาว และ กระดูกนั้น เมื่อนานไปนานไป ก็จะ มารวมกัน ปนเข้าเป็นกองกอง พ้นปีออกไป และเมื่อนานไปนานไปนั้น ก็จะผุป่นละเอียดไปหมด ก็เป็นอันว่า ร่างกายอันนี้ ก่อนแต่ มา ประชุมกันเป็นชาติคือความเกิด ก็ไม่มี และ เมื่อธาตุทั้งหลาย มาประชุมกันเข้า คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุอากาศคือช่องว่าง และวิญญาณธาตุคือธาตุรู้ มาประกอบกันเข้า ความ ตั้งครรภ์ของมารดา ก็ปรากฏขึ้น และ ก็เริ่ม ชาติคือความเกิด จนถึงเมื่อคลอดออกมาเป็นชาติคือความเกิดที่ปรากฏ ดำรงชีวิตอยู่ ก็โดยที่ธาตุทั้งหกนี้ ประกอบกันอยู่ และ ก็ แปรปรวนเปลี่ยนแปลง ไปในทางเจริญ คือเป็นวัยเด็กเล็กเด็กโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อม ก็เป็นความแก่ที่ปรากฏ จนถึงในที่สุด วิญญาณธาตุคือธาตุรู้ก็จุติคือเคลื่อน เมื่อเป็นดังนี้ บรรดาธาตุห้าที่ไม่รู้นั้นที่รวมกันอยู่ก็แตกสลาย ดังที่ปรากฏเป็นความดับลมเป็นต้น ดังที่กล่าวแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ร่างกายอันนี้ก็เริ่มแตกสลาย แล้วก็ไปจนเป็นกระดูก แล้วก็เป็นกระดูกผุป่นในที่สุดก็เป็นอันว่า ก็ถึงภาวะที่เรียกว่าไม่มี เหมือนอย่างเดิม เดิมก็ไม่มีและเมื่อมีชาติ คือความเกิดตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิขึ้นในครรภ์ของมารดา จนถึง สิ้นชีวิตในที่สุด แล้วในที่สุดเมื่อกระดูกผุเปื่อยไปหมดแล้วก็กลับไม่มีเหมือนอย่างเดิม เพราะฉะนั้น จึงเป็นสิ่งที่ตรัสสอนให้ปนา ว่านี้คืออนิจจะคือความไม่เที่ยง ที่ปรากฏ เป็นความเกิด เป็นความดับ จึงปรากฏ เหมือนอย่างว่า เป็น สิ่งที่ ขอยืมเข้ามา ตั้งอยู่ชั่วกาล และ ปรากฏว่า เดิมก็ไม่มีแล้วก็มีขึ้น แล้วก็กลับไม่มีเหมือนอย่างเดิม ดังนี้เป็นอนิจจะคือความไม่เที่ยง และเพราะความไม่เที่ยงดังนี้ จึงชื่อว่าเป็นทุกข์ เพราะเหตุว่า ถูกความไม่เที่ยง คือความเกิดดับนี้บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา จึงตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป จากเกิดจนถึงดับ และเมื่อเป็นดังนี้ จึงเป็นอนัตตา คือไม่ใช่เป็นตัวเราของเรา เพราะบังคับให้เป็นไปตามความปรารถนาไม่ได้ เมื่อบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ เพราะเหตุว่า ต้องเกิดต้องดับ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปดังนั้น จึงขัดแย้งต่อความเป็นอัตตาที่ยึดถือ และ เพราะเหตุที่ เป็น บังคับให้เป็นไปตามความปรารถนาไม่ได้ ต้อง เกิดดับ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป จึงเป็นของที่ว่างเปล่า จากสาระแก่นสาร เป็นของที่เปล่า จากความเป็นตัวเราของเรา ความเป็นตัวเราของเรานั้น เป็นความยึดถือไว้เท่านั้น ไม่ใช่เป็นสัจจะคือความจริง ความจริงนั่นก็คือ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้น สติปัฏฐาน แม้ในข้อกายานุปัสสนา พิจารณากาย ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้นี้ เมื่อตรัสสอน ให้กำหนดพิจารณา ดูลักษณะ ของกาย กำหนดลักษณะ หรือเรียกว่า กำหนดรูปธรรมก็ได้ กำหนดรูปลักษณะ ของลมหายใจเข้าออก ของอิริยาบถ ใหญ่อิริยาบถน้อย ของอาการสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองของธาตุ ตลอดจนถึง ของศพ ตั้งแต่เริ่มตายจนถึงเสื่อมสลายไปหมด ในที่สุด เป็นการตรัสสอนให้กำหนด รูปลักษณะ เมื่อตรัสสอนให้กำหนดรูปลักษณะดังนี้ ย่อมจะทำให้มองเห็นสัจจะคือความจริง ซึ่ง เป็น สามัญลักษณะ คือลักษณะที่ทั่วไปของสังขารทั้งปวง อันได้แก่อนิจจลักษณะ ลักษณะที่ไม่เที่ยง ทุกขลักษณะลักษณะที่เป็นทุกข์ อนัตตลักษณะลักษณะที่เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ทำให้ อนิจจตา ความเป็นของเที่ยงทุกขตา ความเป็นทุกข์และอนัตตา ความเป็นอนัตตาปรากฏขึ้น ดังนี้ จึง เป็นตัวปัญญา วิปัสสนา ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง ใน ทุกขลักษณะ อนิจจลักษณะในอนิจจลักษณะทุกขลักษณะ อนัตตลักษณะ ในอนิจจตาทุกขตาอนัตตตา เมื่อเป็นดังนี้ จึงเป็นไปเพื่อวิปัสสนาปัญญา อันตั้งขึ้นจากสมาธิ ที่กำหนด รูปลักษณะของกาย สมาธิที่ตั้งกำหนด รูปลักษณะของกาย ตามที่ตรัสสอนนี้ จึงเป็นวิธีที่ ให้ได้วิปัสสนาปัญญา ใน สามัญลักษณะ เป็นตัวปัญญา ดังที่ตรัสเอาไว้ ว่า ตามเห็นเกิดตามเห็นดับเป็นธรรมดา ตามเห็นทั้งเกิดตามเห็นทั้งดับเป็นธรรมดาดังนี้ ฉะนั้นการปฏิบัติในสติปัฏฐาน ตั้งสติเบื้องต้น กำหนดรูปลักษณะของกาย ก็ทำให้ได้สมาธิ และ ทำให้ได้วิปัสสนาปัญญา อันเป็น ตัว ปัญญาที่ให้ได้วิมุตติความหลุดพ้น จากกิเลสและกองทุกข์ แม้จะชั่วระยะหนึ่ง เร็วหรือมากหรือน้อย ตามสมควรแก่กำลังปฏิบัติ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป